สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับลุงวีบ้านไร่ริมบึงครับเรา วันนี้ก็ครบรอบเปลี่ยนน้ำปลาแล้วครับ ปลาก็ได้สามเดือนกับอีกยี่สิบแปดวันแล้ว ปลาดุกในโอ่งของเราละครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนน้ำปลาดุกด้วยกันนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันดูว่าปลา สามเดือนกับอีกยี่สิบแปดวันนะตัวมันจะโตขนาดไหน ไปตามไปดูกันครับ ครับเริ่มเปิดน้ำแล้วครับนี่เปิดน้ำปลาดุก ของเรา อ่ะโผล่หัวขึ้นมาแล้ว ครับตอนนี้ก็ใกล้จะแห้งแล้วเห็นตัวปลาแล้วเนี่ย ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วครับตอนนี้กำลังปล่อยน้ำคืน สู่ โอ่งของเราละครับ ปลาก็จะดีอกดีใจประมาณนี้นะครับได้น้ำไหม ครับตอนนี้น้ำของเราก็พอแล้วนะครับ นี่ เต็มโอ่งแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันละครับว่าจะกินอาหารดีไหม หลังจากเปลี่ยนน้ำ มาดูกันครับ นี่กิน แย่งกันใหญ่เลย มาดูอีกโอ่งครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับเปลี่ยนน้ำปลาของเรา สามเดือนกับอีกยี่สิบแปดวันนะครับอย่าลืมติดตามลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับ จะอัพให้ดูทุกเจ็ดวันนะครับรอบต่อไปก็จะสี่เดือนละครับ อย่าลืมติดตามลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ